ครับช่วงนี้มาฟังความสามารถของเด็กปราจีนบุรีของเรา ซึ่งสามารถเล่นดนตรีได้เทียบเท่ากับเด็กในภูมิภาคแถวนี้ครับช่วงนี้ขอเสียงตบมือให้วงดนตรีชื่อวง Retreck ครับ
ใช่เลยเพลงนี้
สวัสดีครับผมพวกเรา Retreck ครับผมจากโรงเรียนปอนะครับ เพลงแรกที่เราจะเล่นกันนะครับผม ชื่อเพลงว่าแตกต่างเหมือนกันนะครับ ลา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  วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหามากมายไม่เคยหยุด ตัวไม้ไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางไปเดินไปเพราะใจบอก เดินไปเพราะใจบอก แล้วทำไมมีใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอย่างไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในแต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกยังก้าวผ่านเรื่องเดียวเหมือนกันกับฉัน แต่ต่างเหมือนกัน นี่วันมันเหนื่อยไม่ใครที่คอยจะฟังในช่วงเวลาที่ฉันล้มลง ที่ฉันล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในแต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองกันทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ต่างเหมือนกันเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแตกต่างเหมือนกัน เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉันแต่ก็เหมือนกัน เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมมองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น ทางเดียวเหมือนกันกับฉัน เหมือนกัน เพลงต่อไปเลยดีกว่า เธอคือความฝัน ในใจฉัน คือความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ แม้เธอ เพียงเข้าใจ ฉันมั่นใจ จะคว้า เปรียบดังดอกไม้ เป็นความฝัน เป็นความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ หากแม้เธอ เพียงเข้าใจ ฉันมั่นใจสักวัน จะลองไขว่คว้าหาคำตอบ ว่า ของจริงสักครั้ง มีความรักให้เธออย่าง หา จะลองไขว่ คว้า หาคำตอบฟ้า ก็จริงสักครั้ง มีความรักให้เธออย่าง หาใครมาเปรียบเหมือน แม้ไม่มีเธออยู่ มีเพียงเราสองรักกันอยู่ ข้างเคียงกันเสมอ ในใจลืมเพ้อ ละเมอเตือนฟ้ายังคอยหลอก ลองไปคว้า หาคำตอบ ฟ้า ของจริงสักครั้ง เธอ ละเมอเตือนฟ้ายังคอยหลอก หายใจ แม้ไม่มีเธออยู่ ครับ ต่อไปเพลงเร็วนะครับผม ลุกขึ้นได้นะครับลุกขึ้นได้ ไหนแล้ว เพลงนี้เหมาะกับอากาศตอนนี้มากเลยครับผม ใครที่กำลังเศร้ากำลังเครียดเรื่องการเรียนเรื่องความรักนะครับผมอย่าเศร้าครับปลดปล่อยมันไปกับบทเพลงนี้ครับผม วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำล่ำลาเป็นคำสัญญา ว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ทุกเวลาไม่อาจจะลืมย้อนมาเลยปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้าจันเจ้าขาฉันว่าก็ความหวานบอกเธอก่อนหลับฝันบอกว่าฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องกระทบเธอ I am หากมีวันดาวแสงเมื่อบทบังสายตาจำคำสัญญา ว่ามือจำ แม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ร้องบรรเลงเสียงเพลงเจ้าเจ้าแจ้งกลางหมู่แจ้วร้ เรื่องราวนับพันวันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์ก็จันทร์จะคอยเคียงคู่ต้องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นสัจจะเอ้า อ่อนแรงล้าจะเข้าใจวันก็ความฝันบอกเธอ ก็ยังฝันในบอกพระจันทร์ความฝันฝันต้องจะโทษเธอ นี่พี่เจเจครับผม ชื่อเล่นชื่อพี่บังนะครับผม
พี่บัง
ของครับต่อไป ตอนแรกจะเกือบถึงช่วงสุดท้ายแล้ว เขาบอกมาให้เล่นเรื่อยๆ เหมือนเมื่อวานเลยนะฆ่ากัน
อยากดูไหมอยากดูไหมอยากดูไหม
ขอลาแป๊บครับผม
พี่บัง ครับ
คุณบางคุณอยากให้ผมเล่นคุณช่วยผมร้องให้นะ
บัง แต่ยาบังน้อย
เมื่อกี้เด็กปลอใครยืนนะเดี๋ยวหลังเวทีให้20นะครับผม
น้องมอสครับน้องมอส
น้องมอสนะครับผมหล่อล่ำดำถึงขวัญใจกันไป
ใช่จำได้คนเดียวถือ
อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำมันนะครับปล่อยให้มันผ่านไปครับผม ใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย ความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันแค่ผูกพันแต่มาวันนี้เป็นเพียงคนที่ได้รู้จักกัน แต่ต่อไปฉันก็คงวุ่นวายร้องซ้ำนะครับผมว่าไม่เป็นไรนะครับผม ความทุกข์ทนจางหาย อยู่แค่นั้น จึงทำให้ วันที่ทำผิดไป เป็นคน เมื่อความทุกข์ทนจางหายอาจจะมองเห็นความสุขอีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้เข้าใจทุกสิ่งเปลี่ยน อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจอฉันอย่างมีเรื่องราวดีๆที่รอยจดจำเก็บเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวอย่างในเรื่องราวที่ดีที่ไรจดจำใน ความมืดมิดยังมี ดาวและแดดยังช้าไปเราก้าวไป ไป
อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจอฉันอย่างมีเรื่องราวดีๆที่รอยจดจำเก็บคือละวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวอย่างมีเรื่องราวที่ดีที่รอยจดจำอย่าลืมเรื่องราวที่ โอเคครับผม ต่อไปเพลง อาจจะเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราในคืนนี้ครับผม จะเล่นอยู่แล้วยังมาถามคอร์ดอยู่เลย จะรอดไหมเนี่ย
พี่ตามไม่เล่นหน่อยครับไม่เล่นเหรอครับ
ไม่เล่นครับ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยครับ
ยิง
ก็ คืนนี้เป็นสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ไปเจอพวกเราได้ที่ไหนครับคุณบอม คุณบังก็ได้ ไม่ดังครับผมมาบัง
ปกนครับพรุ่งนี้งานปัจฉิมปกนครับเข้าไปดูพวกเราได้
เราทำอะไรครับ
ทำอะไรอ่ะ
เอา โอเคครับ
เก็บสายไฟ
อยากไร้สาระกันเลยมาฟังเพลงสุดท้ายของเราดีกว่าครับผม เพลงนี้นะครับเป็นเพลงใหม่ซิงเกิลล่าสุดของ The Voice คนที่2ของเมืองไทยครับผม
สงกรานต์แน่เลยฮะขอสงกรานต์
ในแววตาที่เธอได้มองฉัน จะไม่รู้ว่านาฬิกา ไม่อาจหมุนทวนกาลเวลา แต่ฉันไม่รู้ว่าคงไม่มีหวัง ที่เราได้ไป
คงไม่ทัน คงไม่ทันของสงกรานต์
ด้วยกัน
อะไรนะ คงไม่ทัน
ที่เราได้ก้าวไปพร้อมกัน แค่ฝันไว้สักวันเธอจะเป็นคนคนนั้น สิ่งที่คุณรักกันนั้นควรจะมีต่อจากนี้ จนวันสุดท้า
กีตาร์ไม่ดัง
ย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลาดีๆมันเพียงแค่ฝุ่นพอ
กีตาร์ไม่ดัง
ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่จะปล่อยให้ฉันรอให้เธอเริ่มใหม่ คงไม่ทัน
ดังแล้ว
ปล่อยฉันไว้เดียวที่ตรงนี้ คงไม่เป็นอะไร ยอมให้เธอได้ไป เก็บฝันไว้สักวันเธอจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันนั้นไว้คนที่ความรักกันนั้นควรจะมีต่อจากนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยวันเวลา มันเพียงแค่ คงต้องเดินต่อไป ไม่ฉันว่าใจยังไม่เริ่มใหม่ แม่ก็ไม่เคยจะเจอกับเรา ใจคงจะมีทางเดินของเธอ ทุกอย่างคงต้อง ไป แต่จะให้ฉันรอเจอกับมาเริ่มใหม่ ทุกอย่างคงต้อง ไป แต่จะให้ฉันรอใจกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน
ครับผม
ครับ